เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราในสังคมไทยมากกว่าที่เราคิดค่ะหลายท่านทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะเรามีผู้สูงอายุรวมถึงผู้ป่วยนะที่เกิดจากโรคราวเหล่านี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายคนเลยพยายามมองหานะคะผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีส่วนช่วยในการบำรุงและก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนอกจากการไปหาคุณหมอนะคะด้วยแพทย์แผนปัจจุบันค่ะแล้ววันนี้นะคะพริมก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายด้วยนำมาฝากหลายๆท่านกันนะคะนั่นก็คือ U Coffee นั่นเองค่ะแต่ตัวพริมเองนะคะจะไม่มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้คนเดียวแน่นอนค่ะเรามีอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญที่เรียกได้ว่ารู้ลึกรู้จริงนะคะถึงสารสกัดต่างๆที่อยู่ใน U Coffee มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะอยู่กับคุณหมอก๊อฟนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิมครับ
คุณหมอก๊อฟแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมหมอก๊อฟนะครับพิสิทธิ์พัฒน์เจริญภักดีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
คุณหมอก๊อฟถามก่อนเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพิมพ์ได้อ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าการที่เราเป็นโรคเบาหวานความดันหรือไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตราย
ครับ ผู้สูงอายุนะครับที่เป็นเบาหวานเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสูงมากกว่า 500,000 คนนะครับที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณ
อืม
100,000 คนใน 500,000 คนรู้ไหมครับ
ค่ะ
มีครึ่งหนึ่งที่ว่าไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานตรงนี้นี่เองนะครับทำให้เขาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นโรคเพชฌฆาตเงียบเพราะว่าไม่รู้ตัวเองเป็นใช้ชีวิตปกติกินปกติการออกกำลังกายก็ไม่ออกกำลังกายเครียดกับการทำงานอยู่ไปอยู่ไปจนเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดอาการข้างเคียงต่างๆบางคนเสียแขนเสียขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
บางคนมองไม่เห็นเลยนะครับ
และจุดเริ่มต้นค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองเป็นกว่า 50% มันเริ่มต้นจากอะไรคะการเป็นเบาหวาน
สำหรับโรคเบาหวานนะครับมีด้วยกันหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับแยกตามประเภทของเบาหวานนะครับก็คือประเภทแรกเลยเนี่ยไม่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10% ก็คือเกิดจากความผิดปกติของร่างกายก็คือตับอ่อนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยการรักษาก็คือคุณหมอต้องฉีดอินซูลินเพื่อที่ว่าให้ร่างกายทำงานเป็นปกติอีก
อืม
90% ที่เป็นเบาหวานทราบไหมครับเกิดจากอะไร
อืม เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตกินเยอะเกินไปเยอะเกินที่ว่าร่างกายจะนำไปใช้ทานของหวานนะครับฟาสต์ฟู้ดต่างๆแล้วก็
อืม อืม
ขาดการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นน่ะบางคนดูแลสุขภาพตัวเองดีอยู่แล้วแต่มีกรรมพันธุ์เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวเองก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นืได้ครับ
อ ม ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยนะอาการที่ตามมาต่างๆมากมายแย่สุดเลยค่ะถ้าเกิดไม่เสียชีวิตเนี่ยคืออาการอะไรคะ
แย่สุดเลยนะครับซึ่งบางคนบอกว่าอาจจะทรมานมากกว่าเสียชีวิตคือเป็น
อืม อืม
อัมพฤกษ์อัมพาตก็คือไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ร้ายแรงแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยไม่ใช่ตัวเราคนเดียวที่เป็นคือบุคคลในครอบครัวต่างๆก็จะเดือดร้อนไปด้วยครับ
อืม ค่ะอืม แล้วถ้าพูดถึงโรคอื่นนอกจากโรคเบาหวานล่ะคะมีอะไรอีกที่อันตรายค่ะ
หลายๆคนบอกว่าพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรคชุดเกิดเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยไขมันจะตามมา
อ่า
โรคตับโรคไตจะตามมาตรงนี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นแล้วแต่ว่าไม่ปรับพฤติกรรม
ค่ะ
ก็คือเมื่อค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมากขึ้นหลอดเลือดของเราเนี่ยก็คือเกิดการอักเสบบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลานะครับมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดเกิดพลักขึ้นมานะครับหรือว่าเส้นเลือดเนี่ยเกิดการตีบตันขึ้นมา
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หัวใจของเราเนี่ยเปรียบเสมือนปั๊มคือต้องบีบเลือดออกไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายของเราใช่ไหมครับพอหลอดเลือดตีบลงเรานึกถึงท่อครับ
ค่ะ อืม อืม
แคบลงปุ๊บปั๊มก็ต้องทำงานหนักขึ้น
ค่ะ
พอหนักขึ้นปุ๊บหัวใจเราทำงานหนักเปรียบเสมือนค่าความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นก็ตามมาเลยก็เป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม อืม ค่ะ
นะครับพอนานวันเข้าเราก็ยังไม่ดูแลตัวเองเขาเรียกว่าเป็นพยาธิสภาพเกิดการอักเสบเรื้อรังถ้าไปที่ตา
ค่ะ ค่ะ
หลอดเลือดตาเราอักเสบสายตาเริ่มพร่ามัวมองไม่เห็นถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันบางคนก็อาจจะสูญเสียดวงตาไปได้
อื ม อ๋อ
นะครับผมหรือว่าบางคนนะครับปลายมือปลายเท้าเริ่มชา
ค่ะ อืม
คิดว่านอนทับแขนบ้างหรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มอายุเยอะใช่ไหมครับคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆใช่ครับไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเบาหวานตรงนี้พอนานวันเข้าสาเหตุเล็กๆเหยียบตะปูหรือว่าเกิดบาดแผลนิดหน่อยแผลหายช้าเพราะว่าหลอดเลือดอักเสบเลือดไปเลี้ยงได้ไม่ดี
คิดว่าเป็นเหน็บชาธรรมดาค่ะ อืม อา อ๋อค่ะ
ไปโรงพยาบาลบางครั้งก็สายเกินไปต้องตัดแขนตัดขาก็มีนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยไปจบที่ว่าไตวายเรื้อรังเป็นโรคไตเพราะเนื่องจากไตเองก็ต้องมีหลอดเลือดไปเลี้ยงแต่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมันก็เล็กลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไตก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย overload แหละ
อา
ทำงานหนักเกินไปก็วายเลย
เรามีอะไรที่จะพอเช็คได้บ้างคะจุดเริ่มต้นของมันว่าอาการอะไรมา
ครับผมสำหรับอาการเบื้องต้นที่สามารถเราเช็คได้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือ 1ปัสสาวะบ่อยบางคนปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับปัสสาวะบ่อยปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลีย
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากน้ำตาลนะครับที่เราอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้
อืม
รู้สึกอ่อนเพลียหิวบ่อยกินจุมากขึ้นแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้อ้วนขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียตลอดเวลาทำอะไรก็คือไม่รู้สึกสดชื่นตรงนี้เป็นอาการเบื้องต้นที่สามารถประเมินตัวเองได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานไหมควรที่จะไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจผลแลบให้รู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วส่วนอาการของไขมันในเลือดสูงกับความดันโลหิตสูงล่ะคะตัวนี้เราจะเช็คอาการยังไงได้บ้างเบื้องต้น
ครับผมสำหรับกลุ่มอาการพวกนี้ก็คือถือว่าเป็นโรคชุดที่ว่าอาจจะมีอาการที่ว่าใกล้เคียงกันก็คือเราเนี่ยไม่ทราบเลยว่าเราเป็นตัวนี้สัมผัสได้ง่ายก็คือผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยเดินขึ้นบันไดก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยละหรือว่าถ้าออกกำลังกายหนักๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานวิ่งรู้สึกว่าแน่นหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจแล้วนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ แน่นหน้าอก ค่ะ ทีนี้ค่ะวิธีการดูแลรักษาร่างกายตัวเองก็มีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันที่หลายคนก็ต้องไปตรวจไปหาคุณหมออยู่แล้วเมื่ออายุมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นการบำรุงแล้วก็ดูแลสุขภาพผู้คนไปที่วันนี้พริมบอกหลายๆคนไปแล้วนั่นก็คือเราอยู่กับผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
U Coffee นั่นเองค่ะเรียกจะถามคุณหมอนิดนึงค่ะถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์
ครับผม
U Coffee ด้านหน้านี้ค่ะสารสกัดต่างๆของเขามีอะไรบ้างแล้วดียังไงบ้าง
ครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยูคอฟฟี่นะครับซึ่งเป็นกาแฟพร้อมดื่มของเราเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับทุกคนเนี่ยกังวลในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
trans fat
ค่ะ
ทานเข้าไปแล้วปุ๊บเราทานไขมันเลวหรือเปล่าทานไขมันไม่ดีหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ยูคอฟฟี่นะครับเราก็คือพัฒนาขึ้นมาเนี่ยไม่มีไขมันที่ว่าเป็นไขมันเลวหรือว่า trans fat นะครับเราเลือกใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการให้รับประทานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อร่อยขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่เป็นไขมันเลวที่จะสะสมในร่างกายนอกจากนั้นนะครับเราได้เติมสิ่งดีๆที่ทุกคนควรจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นตังถั่งเช่านะครับ
ค่ะ ค่ะคือ ตั้งถั่งเช่าค่ะ
ใช่ครับหรือว่าถั่งเช่าเนี่ยเราให้ปริมาณสูงถึง300มิลลิกรัมนะครับที่ว่าจะช่วยให้ใครนะครับที่ว่ามีปัญหารู้สึกว่าร่างกายไม่กระชุ่มกระชวยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียทานเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังมากขึ้นสดชื่นมากขึ้นนะครับมีคุณสมบัติช่วยเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืม อืม ค่ะ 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 นอกจากตังถั่งเช่าค่ะมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับตัวต่อไปเนี่ยเราได้สมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิตเลย
ค่ะ
นั่นก็คือเห็ดหลินจือนะครับเห็ดหลินจือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยดำแดงขาวเขียวเหลืองม่วงอะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่เราใช้เลยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดบอกได้เลยนะครับก็คือเป็นเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงมีการศึกษาวิจัยนะครับพบว่าจะมีสารโพลีแซคคาไรด์
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งสารตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับทุกคนเป็นอย่างยิ่งก็คือ 1 ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับแล้วก็2เลยก็คือจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเห็ดหลินจือก็สามารถช่วยในเรื่องตรงนี้ได้
ทีนี้ค่ะเห็นบอกว่ามีของดีของทางเกาหลีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งเลยก็นึกถึงประเทศเกาหลีก็ต้องนึกถึงโสมใช่ไหมครับซึ่งโสมของเราเนี่ยก็คือจะเป็นโสมที่ว่ามีการพัฒนาวิธีการสกัดก็คือเราไม่ได้ใช้โสมที่ว่าอบ2ครั้ง3ครั้งนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยใช้โสมอบถึง9ครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้สารกลุ่มซาโปนินที่สูงใครที่ทานเข้าไปเนี่ยสามารถเห็นผลได้เร็วขึ้นนะครับรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของความจำ
อืม อืม ค่ะ
บางครั้งหลงลืมง่ายอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการเพิ่มออกซิเจน
อืม อื ม ค่ะ
ให้ที่สมอง
อืม
ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงการเกิดโรคความจำเสื่อมอะไรต่างๆได้ด้วย
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะพี่เห็นบอกว่ามีกระเทียมด้วยอา
ใช่ครับกระเทียมเนี่ยเราก็คือเราจะใช้เป็น black garlic ก็คือเป็นกระเทียมดำตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้สารอะลิซินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ของกระเทียม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลได้
ค่ะ
ลดไขมันเลวต่างๆที่อยู่ในหลอดเลือดได้จุดประสงค์เลยใครที่ทานเข้าไปเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคคอเลสเตอรอลสูง
อืม
การเกิดโรคไขมันในโลหิตสูงได้ครับ
หลายๆคนที่ฟังอยู่แบบนี้ค่ะอาจจะอยากรู้ว่าตัว U Coffee ตัวนี้ของคุณหมอจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราป่วยอยู่แล้วแล้วเราต้องทานยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทานตัวนี้ควบคู่ได้ไหมคะ
ครับ ครับผมสามารถทานควบคู่กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ว่ามีโรคประจำตัวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ไปรับยาจากคุณหมอนะครับมาทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็สามารถทาน U Coffee ได้นะครับแต่ว่าให้ตัวยาเนี่ยหรือว่าตัว
อืม
U Coffee เนี่ยมีประสิทธิภาพที่จะในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือควรจะเว้นระยะห่างกันประมาณสัก1
ค่ะ
ชั่วโมง
ก็คือสามารถที่จะดื่ม U Coffee ควบคู่กันไปเป็นการดูแลร่างกายให้ดียิ่งขึ้นส่วนยาที่เราจากคุณหมอเนี่ยก็ทานปกติเป็นการรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันได้โดยไม่มีการขัดฤทธิ์กัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นค่ะสิ่งที่พิมชอบที่สุดเนี่ยพิมเห็นนะคะด้านหลังกล่องเนี่ยเขาบอกว่าใส่คอลลาเจนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับตรงนี้ก็คือเรามีการเติมสารสกัดอื่นๆนะครับที่ว่ามีผลดีต่อสุขภาพคอลลาเจนที่เราเติมเข้าไปนะเพื่อที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพไม่ว่าจะทางด้านผิวพรรณและที่สำคัญเลยก็คือข้อกระดูก
ค่ะ อืม
ตรงนี้นะครับผู้สูงอายุบางท่านนะครับมีในเรื่องของข้อกระดูกเสื่อมสามารถทานได้นะครับช่วยลด
อืม อืม
ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคข้อกระดูกเสื่อม
ค่ะ
นอกจากคอลลาเจนแล้วนะครับเรายังมีแคลเซียม L-theanate ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ว่าอยู่ในฟอร์มพิเศษนะครับซึ่งสามารถละลายได้ในน้ำนะครับแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มากกว่าปกติถึง9เท่า
อย่างนี้ละกันค่ะอยากให้คุณหมอ บอกหลาย ๆ ท่านนิดนึงว่าใครบ้างที่เหมาะกับการดื่ม U Coffee
สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่ว่ามีโรคประจำตัวนะครับหรือว่ากลัวที่ว่าตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเพื่อที่จะเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านั้น
ค่ะ นะคะก็คือใครที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถทานได้นะคะไม่ขัดกับยาและสำหรับหลายๆท่านค่ะที่มีอาการอ่อนเพลียที่เขากังวลใจว่าถ้าดื่ม
ทานได้ครับ
U Coffee ตอนกลางวันไปกลับบ้านไปค่ะเขาจะมีอาการแบบนอนไม่หลับไหมคะคุณหมอ
ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับใครที่ว่าทานเข้าไปนะครับสามารถนอนหลับได้เป็นปกติเนื่องจากเรามีสมุนไพรต่างๆนะครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือดทำให้ใครนะครับที่กังวลอยู่เนี่ยนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับหลับแบบมีสุขภาพที่ดีด้วยครับ
ค่ะ เอาง่ายๆว่าตัว U Coffee ค่ะจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพของคุณให้คุณดีขึ้นใครที่มีปัญหามีความเสี่ยงเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันเส้นเลือดรวมถึงคนที่ทำงานหนักไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพียงแค่คุณดื่ม
ครับ
U Coffee นะคะในตอนกลางวันค่ะทำให้การทำงานกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะคะสภาวะในเรื่องของเลือดแล้วก็น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้ด้วยในระยะยาวถูกไหมคะด้วยสารสกัดต่างๆมากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้คุณหมอทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ ไม่มั่นใจดีกว่ากำลังลังเล
ครับผมตรงนี้ก็คือสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่า U Coffee เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าเป็นกาแฟที่มีความปลอดภัยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยได้รับการผลิตที่โรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับมี
ค่ะ
GMP มี ISO มี HACCP อะไรต่างๆและก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเรามีทีมนักวิจัยนะครับที่พัฒนาสูตรออกมาจนได้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
U Coffee
นี่แหละค่ะก็เป็นการตอกย้ำนะคะความมั่นใจค่ะในผลิตภัณฑ์ U Coffee นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มไหนที่อยากดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุเองเน้นนิดนึงละกันกับคนที่ป่วยอยู่แล้วเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะไรก็ตามแต่ที่
ครับ
บางทีเราก็อยากดื่มกาแฟเนาะ
ครับ
ก็เปลี่ยนค่ะถือว่าเป็นกาแฟทางเลือกอีกหนึ่งทางนะคะกับ U Coffee นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอก๊อฟมากๆค่ะ
ครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ